สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ บรรยากาศเช้านี้นะจากทุ่งนาลุงพลนะฮะ เดินไปเดินมานะแล้วก็ นะเห็นถึง นะบางสิ่งบางอย่างเนาะนะครับที่ผิดปกติ นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นี่นะครับ นี่นะนี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับ YouTube ช่องใหญ่2ช่อง จาก กกอก ป้าคำใสกกอกกับหมวดฟืนเดอร์นะครับ นะถึงขั้นต้องเอาผ้านำมาตากตรงนี้นะ นะดูท่าทางแล้วเหมือนผ้าจะเปียกทั้งหมดด้วยนะไม่ใช่ผ้า ธรรมดานะเหมือนผ้าเปียกน้ำนะครับ นะนี่นะฮะก็เลยต้องเอาเชือกนะมาผูกไว้กับรถแล้วก็ตากนะแต่ประเด็นคือ ฝนก็เหมือนจะตกอีกแล้วนะครับ ได้ยินเสียงฟ้าร้องครืนครืนนะฮะ ไม่แน่ใจว่าพายุมู่หลานนั้นหมดไปหรือยังนะฮะ ก็งงว่าทำไมเอ๊ะฟ้าร้องครืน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 นะครับ แดดก็เหมือนจะออกนะฮะดวงอาทิตย์ก็ยังส่องแสงนะแต่ฟ้าร้องนะครับ มันมืดมาแล้วอ่ะ นี่นะครับ พิธีการนะตากผ้านะโชคดีที่มีเชือกมาด้วยนะ นั่นเห็นไหมได้ยินเสียงฟ้าร้อง ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ นี่นะชีวิตยูทูบเบอร์นะทุกคนครับ ต่อสู้กันต่อไปนะโดย วิธีการก็ เพื่อนะนำมาซึ่งรายได้นะเราก็ต้องอดทนนะ บางครั้งก็มีอุปสรรคมีปัญหานะมีภาระอย่างโน้นอย่างนี้นะให้เราต้องมานั่งแก้นั่งทำนั่ง ปวดหัวนะครับ เพราะฉะนั้น FC ก็อย่าลืมนะเข้าไปรับชมให้กำลังใจนะในช่องยูทูบเบอร์สายลุงพลเนาะนะกระจาย ช่วยกันกดดูคลิปดูโฆษณาให้นะครับผม ในขณะเดียวกันนะฮะตรงนี้ นะครับทาง บ้านลุงจิมนะก็มีการเทพื้นแล้วนะครับผมนะเมื่อวานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อ้าวมีใครมายึดบ้านลุงจิมแล้วนะ เฮ้ยบุญรอด บุญรอดมาอยู่บ้านลุงจิมก่อนเลยเหรอ
นี่แหละเจ้าของบ้านที่แท้จริง
เจ้าของบ้านที่แท้ทรู โอ้โห รอยตรินของพวกเองเนี่ยเต็มเลย ป๊าด สบายเลยทีนี้เพราะมันเย็นนะครับ นี่นะฮะทุกคนดูนะฮะมันนอนสบายเลย
เสือ จากเป็นบ้านลุงจิมก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของน้องหมาเพราะมันเย็นน้องหมาจะไปนอนใต้หินน่ะ
<laughs> โอ้ย
บอกให้ออกไม่ออกนะนอนใส่เลยนะ
สบายไงสบายนะทุกคนดูนะฮะ โอ้โหอ่ะคันหูโชว์อีกเอา โอ้ย <laughs> นะโซนนี้เขาก็จะมาเทของแอนแฟมิลี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะคิวเทพื้นในวันนี้นะฮะ อ้าวปลากระโดดนะ ฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ปลาเหรอ
ปลาหรืองู
อาจจะเป็นกบยักษ์
อาจจะเป็นคางคกใช่ไหม
กบยักษ์
โอ้แปลงนี้หญ้าเยอะมาก ป๊าด ไอ้ข้าวงามก็ใช่อยู่นะฮะบางส่วนก็งามนะฮะแต่บางส่วนนั้นก็คือ หญ้านะครับที่แอบแซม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 อยู่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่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 นะฮะเห็นไหมครับ ตรงร่องตรงกลางระหว่างกอข้าวนะครับ หญ้าเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่อีกนะฮะเห็นไหมครับนี่นี่นี่แถวแถวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โหหญ้า หญ้าหญ้า ร้ายจังเลยยาย่าทำไมร้ายอย่างนี้เดี๋ยวต้องกำจัดยาย่า หญ้าให้สิ้นซากนะครับ โอ้ต้องกำจัดหญ้าให้สิ้นซากเลยนะฮะ โอ้โห ป๊อด เราต้องวางแผนกันใหม่แล้วนะฮะในการที่จะกำจัดหญ้านะผม
ไม่จะเน้นเลยนะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ ป๊าดทำไมต้นตระกูลหญ้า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 มันเยอะอย่างนี้มันมีทั้งหลายสายพันธุ์สายนี่นะทุกคนดูนะครับไอ้ที่ต้นสูงๆยาวเป็นฟุตก็มีนะครับโอ้โห โอ้มันร้ายจริงๆเลยหญ้าเนี่ย ไว้ใจไม่ได้นะฮะเป็นพิษเป็นภัย นะต้อง ถอนรากถอนโคน โอ้ ไม่น่าเชื่อ ดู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 นะฮะแอบตีเนียนนะฮะเห็นไหมฮะ แอบตีเนียนแอบตีเนียนแหม รู้นะรู้นะ เห็นไหมทุกคนนะฮะ ป๊าด ตอนนี้นะครับ ก็สายแล้วนะ พี่เสือก็มัวแต่ถ่ายคลิปนะครับ ยังไม่ได้ไปล้างเนื้อล้างตัวนะครับ จากการถอนหญ้าเมื่อเช้าเลยนะฮะ ดูสภาพนะฮะ ขาวจั๊วะ อ้าวนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกันดูคลิปให้พี่เสือเมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานนี้พี่เสือหนึ่งคลิปนะฮะ ยอดวิว 14,000 แล้วนะฮะ เป็นคลิปที่พี่เสือปีนต้นสมอนะครับผมนะ นี่คือต้นนี้นั่นเองนะฮะ ท่านใดยังไม่ดูคลิปก็ไปช่วยดูให้ด้วยนะครับผม โอ้ ไม่น่าเชื่อจริงๆ นะ ดูนะ ขอบคุณทุกวิวนะฮะ ขอบคุณทุกไลค์นะครับผม อ้าว ตอนนี้นะ ทีมแม่แบ้ก็มากันเยอะแล้วนะฮะ ทุกคนนะครับ นู่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องวางแผนนะฮะ ในการที่จะลงมือถอนหญ้าเนาะนะครับ โอ้ย อ่ะนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือก็จะนะ ตั้งกล้องเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ เพื่อไปล้างเนื้อล้างตัวในห้องน้ำนะฮะ ขอบคุณทุกๆไลค์ที่เข้ามารับชม เสือพาไป เอ้ย ใครอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมเนาะ หรือว่าพี่เสือจะล้างตรงนี้ดีนะครับ ล้างตรงนี้ดีกว่าเนาะ นะ เหมือนมีคนอยู่ห้องน้ำเลย เขาปิดประตูนะครับ ล้างตรงนี้ก็ได้ <laughs> ทุกคนดู เห็นไหมฮะ ร่องรอยจากดินโคลน ที่ไปถอนหญ้ามา นะ ช่วงนี้ก็นะฮะ ฝาก FC สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ TP Coffee นะครับ TP Skin นะครับ 092 794 7526 นะครับ อย่าลืมรับชมคลิป ดูโฆษณาให้กับเสือพาไปด้วยครับผม สวัสดีครับ